เราจะหุงข้าวแล้วก็จะตำมะละกอ
กลับมาหาธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ให้สุกนะครับผม ส่วนดอกหอมเนี่ยไว้ที่หลังเลย
พี่เอกก็เข้ามาในถ้ำนะเพื่อน
ถ้าฝนตกเนี่ยสามารถเป็นผักเยี่ยววัวเนาะหรือว่า
นี่
ผักฉี่วัว
<laughs>
<laughs> เยี่ยววัวกับฉี่วัวก็
ผักชีวัว ยังไม่หมดครับ แหม่ สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับผมพบกับผมเอก
<laughs>
BM นะครับผมแล้วก็สวัสดี FC พี่หนุ่มด้วยนะครับผม
YNP ครับ YNP เนาะ
พี่หนุ่ม YNP นะครับผม
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรพี่เอก
วันนี้เราจะมาแคมปิ้งที่ป่า ต่างถิ่นและ
ต่างทีเลยเนาะ
หรือว่าป่าใหญ่ป่าลึกนะครับผมไม่ใช่เป็นป่าแบบบล็อกก็แก๊กนะครับผม
ใช่
ก็เป็นป่าเป็นภูเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไร คนเป็นดอยเลยอ่ะพี่หนุ่ม
ใช่
มันเป็นดอยเลยนะครับผม
นี่ครับผม
ก็เดินเข้ามาก็เอาเรื่องอยู่นะครับพี่หนุ่ม
ความชันของมันเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะแล้วตอนนี้เรากำลังจะ
เราปรับพื้นที่นะพี่หนุ่มนะ
ปรับพื้นที่นะฮะ
เราก็จะกางเต็นท์กันนะครับเพราะว่าอากาศหนาวนะหนุ่มเราต้องนอนกางเต็นท์นะหนุ่ม
โอ้นี่ครับผมเพื่อน
ถ้ามันไม่ หนาวเราก็สามารถผูกเปลหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ แต่ช่วงนี้มันถึงหน้าหนาวแล้ว เราต้องนอนเปลนอนเต็นท์
นอนเต็นท์เนาะกางเต็นท์นอนกันนะครับ
ครับผม กางเต็นท์นอนกันแล้วมันจะได้อบร่างกายได้อบอุ่นจะไม่เป็นหวัดนะครับเพราะว่าเราอยู่บนภูเขาเนาะก็ทำให้ร่างกายแบบไม่ป่วยเป็นดีที่สุด
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเมื่อกี้เราลกกว่านี้นะเราปรับ
ใช่แล้วปรับพื้นที่ให้มัน
พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ดูแบบ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กัน
ครับตรงข้างล่างนี่ก็เป็นเสบียงของพวกเราเนาะแล้วก็มี
ทานน้ำใสมากพี่หนุ่ม
ทานน้ำนะครับผม
เดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะอาบน้ำโชว์เพื่อนนะ น้ำในลำห้วยนะครับผมโอ้โห
นี่ครับผม
ยังเย็นแบบ
ลำห้วยสวยงาม
น้ำมูกไหลเลยแหละ
แต่ตอนนี้เราก็จะปรับพื้นที่กันก่อนนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารลำห้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็หลังจากหน้าฝนเนาะน้ำก็ยังคงมีอยู่ แต่ช่วงนี้ก็หนาวมากนะครับผมอากาศทางเชียงใหม่ ตอนนี้พี่เอกก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวเราคืนนี้เราต้องใช้ ไม้เนาะที่จะทำเป็นฟืนนะครับ เราก็ทำตรงนู้นนะครับผม เป็นที่พักครับ ก็วันนี้เตรียมเต็นท์มานะครับผม นี่ เดี๋ยวเรากางเต็นท์กัน ทำที่พักกันข้างบนนะครับ อืมนี่ทำได้พี่
เราทำเป็นสามเส้าพี่หนุ่ม
อ๋อ
ฟักสามเส้าเราสามคน
เราจะก่อบนหินนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ครับผม
เราก็จะทำอาหารบนเนี้ย
โอ้โหวันนี้แบบธรรมชาติจริงเนาะ
ใช่ครับผม
ใช้จาก
แบบธรรมชาติเลยพี่หนุ่ม
ธรรมชาตินะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหินด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับเพื่อนๆครัวเลยแล้วก็เราจะนอนตรงนี้ด้วย
ไม่เป็นครัวเราเนี้ย ใช่ครับผม
นี่ครับ
อากาศเรา หินหนาวมันจะได้อุ่นเนาะพี่หนุ่มเนาะ
อุ่นเต็นท์ไม่ไหม้เนาะ
เออ ผมว่าจะไม่ไหม้แล้ว
<laughs> ไม่ไหม้นะครับ
เดี๋ยวต้องดู ว่าเต็นท์เราจะอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะขยับมาตรงนี้นิดนึง
ตอนที่เราจะนอนเราก็ขยับเต็นท์ก็ได้เนาะแต่เราทำอาหารก็ทำตรงนี้ก่อน
ใช่ครับผม
โอ้ฟังกับเสียงน้ำตกนะพี่เพราะมากครับผม นี่
เก็บนะหนุ่มเนาะวันนี้นะบรรยากาศเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเราค่อย เป็นแท่นปรุงอาหารกัน
ครับผม อันนี้ทำอะไรครับพี่เอก
อันนี้จะหุงข้าวอยู่พี่หนุ่ม
อ๋อ
เราจะหุงข้าวแล้วก็จะตำมะละกอ
ครับเป็น
แล้วก็จะผัดเรียกว่าอะไรผัดดอกหอมเอาไหม
ดอกหอมเอากินได้ครับผม
ลูกเกากินได้เนาะ
<laughs> ได้สบายมากครับผม
โอเค เดี๋ยวก็หุงข้าวเผื่อไว้ก่อน
โอ้ วันนี้แบบธรรมชาติมากนะพี่เอกเนาะ
เหมือนว่าเรามาแบบพักผ่อนนะพี่หนุ่มเนาะหลังจากที่เราแบบ
ใช่ครับผม
เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็มาเสพบรรยากาศของธรรมชาตินะครับผม
ที่เราอยู่ก็เป็นป่าลึกนะครับผมนี่
ก็เงียบสงบเย็นสบายพี่หนุ่ม
ดู ฟังเสียงน้ำตกครับผม
แล้วเหมือนมาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนได้มาพักผ่อนนะพี่หนุ่มเนาะ
ครับผม กลับมาหาธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
คล้ายๆเหมือนกับธรรมชาติบำบัดอะพี่หนุ่ม
ใช่ครับ บางครั้งทำงานทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะพี่หนุ่มเนาะ ที่แบบอยู่ในเมืองนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับ
ในเมืองกับบ้านนอกนี่มันไม่เหมือนกันนะพี่หนุ่ม ก็เขาเรียกว่า ค่าครองชีพนะพี่หนุ่มเนาะ
ครับค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อ
ในเมืองก็ออกบ้านก็เสียตังค์ละ ค่าน้ำค่ารถค่าอะไร จิปาถะเนาะ
ครับค่าอาหารนี่ก็จะใช้เยอะกว่าที่อยู่บ้านนอกนุ่มเนาะ
ใช่ครับ
มันค่าครองชีพมันต่างกันเนาะพี่หนุ่ม
บ้านนอกเรา ไม่ค่อยได้เสียตังค์เท่าไหร่
อย่างมันมะละกออย่างเงี้ยพี่หนุ่ม ถ้าเราอยู่ในเมืองก็จะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งใช่ไหม
มะละกอ ใช่ ต้องซื้อแล้วครับ เขาก็ขายในตลาดเหมือนกันนะ แต่บ้านเราก็ขอก็ได้ตาสีตาสาตาแดง
เดินเดินเข้าไปก็แบบเห็นมันมีอยู่ในบ้านเราก็ขอเขาเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ป้าแก้วป้าคำขอเขาเขาให้หมด
มันเป็นการคล้ายๆเหมือนการพึ่งพากันนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับ วันหนึ่งเราก็ต้องขอเขาวันข้างหน้าเขาก็มาขอเราแหละครับ
มันคล้ายๆเหมือนเป็นกฎการแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับอยู่กันแบบ สบาย
แบบพอเพียง ได้ยินข่าวว่าพี่หนุ่มก็ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นรายได้แบบเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมพี่หนุ่ม
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลย โอ้พี่หนุ่มอยู่ได้ไงพี่หนุ่ม
ก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ก็อยู่ได้ครับ
พี่หนุ่มนี่มันสุดยอดไอดอลเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ วันนี้พี่เอกจะโชว์ฝีมือ ส้มตำอีกแล้วนะครับผมเพื่อน
ตำบ้านๆตำแบบตำเมืองพี่หนุ่ม
ตำเมืองเมืองเลยเนาะ
ตำเมืองเลยครับผมตำเมืองก็ไม่มีอะไรมากมายพี่หนุ่ม
<laughs>
เพราะมันไม่มี <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยแต่ก็มีเครื่องปรุงแบบหลักๆอยู่ครับผมพี่หนุ่มก็ไม่กินปลาร้าด้วย
อ่า
ผมก็ทำใจลำบากด้วย
อันนี้อะไรนี่อะไร
น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ
ปี๊บ ปี๊บเนาะ
ครับผมอันนั้นพี่หนุ่มเหรอเดี๋ยวพี่หนุ่มไปเอาชูรสมานะ
อ่าได้ได้ได้
ขาดชูรสไปแย่เลยนะถ้าเราใส่เยอะๆยิ่งจะอร่อยครับผมชูรสเพื่อนๆยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอาจจะเป็นห่วง
อ่า
แบบ นิดๆหน่อยๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ผลการสำรวจหรือว่าวิจัยมาแล้วนะครับไม่เกี่ยวกันนะพี่หนุ่มเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะครับผม
นี่ครับ โคเลให้ทั่วกันนะ น้ำปลาด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับผมน้ำปลาด้วยน้ำปลานะ อยู่ในกล่องนั่นแหละพี่หนุ่มเอามาเลยกล่องเครื่องปรุงผมนะเดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเคครับ
เนี่ยมันก็ออกแล้วนะครับผม พี่เอกก็จะใส่พริกแกง พริกแกงของพี่เอกนี่พี่หนุ่มนะมี กระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกนะครับผมพริกแห้งพี่หนุ่มื
อ ม
กะปินิดหน่อยนะครับผม สำหรับคนเป็นเกานะครับ เป็นเกาก็กินได้ไหมพี่หนุ่ม เราจะผัดพริกแกงของเรานะครับ
อ๋อ พอน้ำมันมันออกเนาะพี่เนาะ
หอมเลยพี่หนุ่มตอนนี้ ผมว่าเริ่มหอมแล้วนะ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มเอาเนื้อมานะพี่หนุ่มนะ
ครับผม
เอาเนื้อให้ผมด้วยนะ ให้สุกนะครับผม ส่วนดอกหอมเนี่ยไว้ที่หลังเลย
เอาเนื้อใส่ก่อนนะเบเนาะ
ผัดเนื้อให้สุกก่อนพี่หนุ่ม เดี๋ยวที่มันติดไปก็ปล่อยไปเถอะ
ไฟนี่ก็เป็นไฟกลางเนาะ หรือว่า
ไฟกลางไปเลยไฟร้อนก็ได้ไฟแรงก็ได้พี่หนุ่ม ตอนนี้เราเป็นเตาฟืนนะมันคุมยากอ่ะ
<laughs>
โอ้โห มันจะมีกระทะแบบปิกนิกเนาะหนุ่มเนาะจะเป็นกระทะใหญ่เนี่ย โอ้โห สุดยอด
เล็กๆนี่ก็อร่อยนะพี่
อร่อยนะพี่หนุ่ม
กลิ่นมันหอมมากครับผม
ใช่ครับ แต่ถ้าเราลวกดอกหอมนี่ก่อนนี่อาจจะทำให้สีมันสวยหนุ่ม
อ๋อ
แต่เราไม่ลวกแล้วเราจะผัดทีเดียวเลย
ให้มัน อ๋อ ผัดใส่ไข่ก็ได้นะพี่เนาะ
ผัดใส่ไข่ก็ได้
น้ำล้างครกนะครับ
นิดหน่อย เพราะเรากินกับข้าวสวยเนาะ เราก็อยากได้น้ำนิดนึง ก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับผมก็เป็น ชูรสนะครับ แล้วก็รสดี
แค่นี้นะครับผม อ่อมมันไว้สักแป๊บหนึ่ง
ซอสนิดหน่อย เพิ่มความกลมกล่อมตามด้วย น้ำมันหอย นิดนึง
<laughs> ไม่ออกครับผม
ว่ามันเย็นเนาะ
รอให้มันเดือดนะครับผม
ไงครับ
กินเนี่ย หน้าเขาแย่น่ะ อุ้ยแมลงวัน อ่ะ หมูกรอบปะเนาะ เหมือนคะน้าหมูกรอบ
หวานเนาะ สูตรนี้พี่หนุ่มเคยทานยัง ยังไม่เคยเนาะเคยแต่ใส่ไข่
ครับ อร่อยไปอีกแบบนึง
อืม
ครับพี่เอกทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้พี่เอกจะทำแก้วกาแฟให้พี่หนุ่มนะครับผม
จะทำแบบ สไตล์ แก้วไม้ไผ่นะครับ
เป็นการ DIY นะครับ จาก ทรัพยากรธรรมชาติของเรา
อ๋อ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าประเทศไหนเป็นคนริเริ่มนะเว้ยเนาะ
น่าจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแหละพี่หนุ่ม ผมว่านะ
ว่าเอาไม้ไผ่มาแล้วสามารถ
มาใช้ประโยชน์อะ
ทำเป็นแก้วทำเป็น
ทำเป็นของใช้ไหมพี่หนุ่ม ผมดูคลิปหลายๆคลิปนะโอ้สุดยอดเลยอะ
ของใช้
ที่เขาทำเป็นแก้วเป็นของใช้อย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
นี่ครับผม นี่ก็เมื่อกี้ผมทำไปแล้วนะครับนี่ให้พี่เอกเนาะ ง่ายๆครับ กาแฟ3ซองนี่จะเข้มข้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ใหญ่มากครับผม อันนี้เราอยู่ที่กลางป่านะครับผม ข้างหน้าเราก็จะเป็น แม่น้ำนะครับธารเล็กๆนะครับ ซึ่งแบบเพราะมากเสียงมันเนาะ ก็เราก็อยู่ในป่าแล้วก็นี่ เราก็ใช้ไม้ไผ่หมดเลยเนาะ ต้ม ทำเป็นหลามนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราทำเมนูหลามนะครับผมจากกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งก็อยู่นู่นนะครับผมนี่ เป็นไงพี่พอดีไหม
พอดีครับ
พี่เอกว่าใหญ่ไปไหม
ใช้ได้เลย ก็สามารถดีไป4 ซองอะ <laughs> ทำเป็นกาน้ำร้อนได้เลยไม่ใช่แก้วแล้วอย่างเงี้ยผมว่า จะเอาอะไรมาคนเนี่ยมันใหญ่จริงๆเนี่ย
ก็ง่ายๆนะพี่เอกเนาะก็ทำ
เฮ้ยหนุ่มทำไมมาเอามันสูงเนี่ย
โอ้นี่นะครับพี่เอกมันจะได้ รสชาติมันจะได้นี่หน่อย
เหมือนกับแก้วนั่นเลยนะแก้ว
กว่ามันจะเย็นขึ้นมาไง
เยตินะหนุ่ม เนาะ
กันอุณหภูมิ นี่ครับ การทำแก้วจากไม้ไผ่นะครับเพื่อน
เนี่ยทำฟากก็ได้นะพี่หนุ่มเนาะ
ก็ ทำฝ้าก็ได้
ทำสับฟากเงี้ยเพื่อนนะเนี่ย
นี่เพื่อนๆก็ถ้าไปอยู่ในป่านะครับไม่มีแก้วน้ำหรือว่าอะไรนะครับก็เอาไม้ไผ่มาทำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผมเนี่ย
ตัดหัวออกนะครับตัดหัวแล้วก็ตัดท้ายตัดให้มันมีตูด นะครับอย่างเงี้ยมีตูด แล้วก็มีก็เอาน้ำใส่นะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ในป่าได้นะครับผม ทำเป็นหม้อทำเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ ตอนนี้เรากำลังต้มน้ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะทานกาแฟด้วยกันนะครับ บรรยากาศครับ คือตอนนี้นะฮะ พี่เอกก็เข้ามาในถ้ำนะเพื่อน
ถ้าฝนตกเนี่ยสามารถมาหลบตรงนี้ได้เลยนะครับ
ตรงนี้เป็นถ้ำเล็กนะพี่เอกเนาะ
ผมว่าถ้าฝนตกก็มาพักตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
แล้วก็มีแบบอะไรแบตเตอรี่อะไรนะก็เสียงพวกมีสัตว์มีพิษนะ
เนี่ยถ้าฝนตกนะเนี่ยเพื่อน เราก็มาพักอยู่ใต้
ผมว่าในกลางคืนน่าจะมีค้างคาวเนี่ย
ค้างคาวก็อาจจะ
เห็นมีขี้อยู่
อ๋อ ขี้คนด้วยขี้ค้างคาวอยู่
ขี้ค้างคาวหนุ่ม
ค้างคาวแน่นอนเนาะโอ้พี่เอกมีรูด้วย
ไหน
เนี่ย
รูปูป่ะ
ปูทำไมมาอยู่บนหน้าผาเนี่ย รูนกเหรอพี่เอก
ไข่ไหม
เดี๋ยว
นั่นแหละฮะ
เพื่อนเห็นไหมเนี่ย รูไหมด้วยนะ รูงูหรือเปล่าพี่
ไปใช่เห็นไหมเนี่ยถ้าหน้าฝนนะมันเย็นๆจะเป็นมีน้ำอยู่เนาะ
เขาเรียกว่าเป็นขี้ไคคู่
อ๋อ นี่นะครับที่ไข่คู่ครับคุณครับ
ไม่ใช่ขี้ไคขี้นะ
มันจะลื่นๆเนาะ
ใช่
เนี่ย
แต่นี่มันเป็นเข้าหน้าแล้งนะพี่
เนี่ยหนึ่งเนี่ยฝนไม่ตกตรงเนี้ย ไม่ตกสายรับรองว่าไม่เปียกเลยตรงเนี้ย
นี่ครับผมเพื่อนถ้าเวลาถ้าเราหลงป่าแล้วเนาะ
มาพักตรงนี้ได้เลยนะ
พักได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมา เดินป่าหรือว่ามาเนี่ยถ้าฝนฟ้าคะนอง ถ้ากลัวฝนนะมาหลบตรงนี้ได้เลย
หลบได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้นะเพื่อนๆนะแวะมาได้เลยนะครับ ถ้ำเรียกว่าพี่เอกตั้งชื่อหน่อยถ้ำอะไรดีวะ
ทำเล็ก
เดี๋ยวนะถ้ำหินใช่ไหม
ทำหินได้
ถ้ำหิน
หินอะไร
หินปูน
ไม่
หิน
หินผาถ้ำหินผาเพราะว่ามันไปออกคล้ายๆเหมือนหน้าผาหนุ่ม
นี่ครับผม ถ้ำหินผาเนาะ
ผมว่าได้เลยนะเนี่ย
นี่ครับผมเพื่อน
แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะหนุ่มเพราะว่าเวลาฝนตกอาจจะไหลลงมาอย่างเงี้ย จากด้านบนลงมาเนี่ย
อ๋อ
ดูเหมือนร่องรอยมี
มันถล่มลงมาพี่เอกเนี่ยมันหินพวกนี้นะครับมันถล่มลงมาน่าจะเป็น
นะ หรือว่ามีน้ำฝนตกนะหนุ่ม
มันเซาะหรือเปล่า
มันซอก
อาจจะประมาณหลายร้อยปีที่แล้วอ่ะ
เนี่ย
เจ๋งมากครับผม
มันเป็นหินหมดเลยอ่ะ เนี่ยน้ำมันจะไหลลงมาอย่างเงี้ย
นั่น ข้างขาวอ่ะพี่เอกเนี่ยแน่
ใบไม้
ใช่เนาะ โอเคพี่เอกไปเถอะไป
ไป
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับผมพี่เอกก็ จะกางเต็นท์นะครับ แล้วก็กางใกล้กองไฟแล้วนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
น่าจะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรนี่
อ๋อเต็นท์นี้กางคนเดียวได้เลยเนาะ
เดี๋ยวไปเลย
ไม่ต้องช่วยนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห บรรยากาศได้เลยครับผมเพื่อน พี่เอกระวังไฟหน่อยนะ นี่ครับ
แล้วก็
นอนข้างบนหน่อยก็ได้เนาะ
ทำข้างบนหน่อยนิดนึง
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟนะครับก็จะให้ความอบอุ่นกับพวกเรา เต็นท์นี้นอน2 คนได้สบาย
ได้ครับ
นี่ครับ พี่เอกเคยเอาไปนอนที่ไหนมาแล้วเนี่ย
แม่กวง
แม่กวง
ไม่ใช่
อ๋อ
นอนแม่กวงอุดมธารามาแล้วพี่หนุ่ม
นี่ รับรอง นี่ โอ้โหตรงนี้
ได้
เรานอนกันแบบง่ายๆนะผมเพื่อน
เอามานั่ง
คือ การที่เรานอนเต็นท์แบบนี้นะครับมันก็จะช่วยคลายหนาวให้เรานะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นะครับผมเพื่อน มันต้องใช้เต็นท์นะในการนอนพี่เอกมันสามารถเข้าได้2ด้านเลยเนาะ
ครับผมเข้าได้สองด้านเลยหนุ่ม
อ๋อตรงนี้ก็เข้าได้ตรงนู้นก็เข้าได้นะ นี่ผม ก็
มันกางง่ายหนุ่ม
รุ่นนี้เนาะอ๋อนี่ครับผม
ใช่
มีที่นอนแบบนี้เลยโอเค โอ้ บรรยากาศนะครับผม ฟังเสียงน้ำตก โอเคครับเพื่อนก็ตอนนี้ ทุกอย่างนะครับ หลามก็ใส่ในกระบอกหมดแล้ว
ใช่ครับผม
เครื่องปรุงไปดูได้
ใช่ครับ
นะครับสูตรไหน
แล้วก็พร้อมที่จะคลุกเอาเราตำพริกแกงก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ใส่ในกระบอกของเรานะครับ
นี่ฮะ
เพื่อน
ใบที่เราเอายัดรูก็
นี่ก็เป็นผักเยี่ยววัวเนาะหรือว่า
นี่
ผักฉี่วัว <laughs> เยี่ยววัวกับฉี่วัวก็อันเดียวกัน
<laughs> ผักชีวัวเขากินได้อยู่แล้วพี่
กินได้ครับพี่หนุ่มเราก็ต้องเลือกเอาพวกที่
ผักชนิดนี้
มันกินได้เรารู้จักนะครับผมยัดลงไป
อย่างใบกล้วยอย่างเงี้ยเนาะพี่เอกเนาะแต่ที่นี่มันหาได้อุ้ย
ใช่ครับผม
แต่ที่นี่มันหาได้ก็คือเยี่ยววัวเนาะ
เยี่ยววัวครับแล้วก็เยี่ยววัวใส่
มันก็อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับมันจะเป็นต้นที่เป็นเครือแบบนี้นะเพื่อน
ใช่ เงี้ย
ๆเนี่ยต้นเขาจะเป็นเครืออยู่ในป่า เดี๋ยวเราจะทำเมนูนี้เป็นมื้อเย็นเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผมมื้อเย็นครับ
เพราะตอนนี้แสงไม่มีแล้วพี่เอก มืดหมดแล้วนะ เนี่ยเราอยู่ใกล้น้ำตกด้วยนะเพื่อนน้ำตกเล็กๆนี่คืนนี้เราก็จะนอนกลางเต็นท์กันนะครับ คือ การมาเข้าแคมป์ในป่าแบบนี้พี่เอก มันอยู่ที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันอยู่ที่ บรรยากาศนะพี่เอกเนาะ
มัน
เรามากินบรรยากาศ
คล้ายๆเหมือนว่ามาเสพบรรยากาศนะครับผมหลังจากที่เราอยู่ในเมืองเนาะหรือว่าอยู่ รอบนอกก็มีเสียงวุ่นวายอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ปลีกวิเวกมาอยู่ในป่าอย่างเงี้ยก็
ใช่
ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของ ป่าด้วยหนุ่ม แล้วก็เราก็เสพเหมือนกับเราได้มารีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายแบบนี้ด้วย
ใช่ อ่าฮะ
ก็แคมปิ้งนะครับ
แคมปิ้งกันไป
ตอนนี้ผมเห็นวัยรุ่นนะพี่หนุ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบ
ครับ
กางเต็นท์กันอะแบบเป็นกลุ่มคณะอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเรามีกระเป๋าเป้พร้อมนอนอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นความสุขที่สุดยอดแต่วัยรุ่นนั้นพี่เอกไม่มีเลย moment นั้นนะ
<laughs> โมเมนต์นั้นทำงาน
ไม่มีทำงานอย่างเดียว ชีวิตคนเรานะพี่หนุ่มมีอยู่3ช่วงสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้
ใช่ ครับ
มีอยู่3ช่วง ตั้งแต่เกิด จนถึงเรียนจบ23ปีนะ
พี่เอกในช่วงหนึ่ง
นี่ในช่วงนี้ละ
20 ปี23 ปีเนาะ
<laughs> โคตรเลยนี่ก็คือช่วงในการเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ให้ตัวเอง
อ่าฮะ
ตั้งแต่20ไป ถึงตอนเนี้ย
40
40แล้ว แล้วถึง
อือฮึ
55ไอ้ตัวกลางนะ
ครับ
23ไปถึง55หรือว่าบางที่ก็60เนาะเกษียณอ่ะนี่ก็อยู่กึ่งกลางช่วงวัยทำงานของพี่เอกนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ชีวิตส่วนมากก็จะเป็นการทำงานหมดเลย
อ่าฮะ
เราต้องหา เวลาว่างมาเที่ยวมารีแลกซ์ปล่อยให้หาตัวเองให้มีความสุขให้มากๆและอีกช่วงหนึ่งคือ
60ไป
วัยเกษียณ
อ่า
55ถึง60ไปจะถึงว่าหมดอายุไขก็3ช่วง
สามช่วงชีวิตของพี่เอกเท่านั้น
ให้เพื่อนๆใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับผมแล้วก็มีความสุขในทุกช่วงเวลานะครับผมคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอน3ช่วงชีวิตนะ3 ช่วงเวลานั่นนะครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ศึกษาเราเรียนแล้วก็ช่วงวัยทำงานแล้วก็ช่วงวัยเกษียณ
กอบกวยให้มีความสุขที่สุดนะครับ
3ช่วง ต้องให้แบบหาเพื่อนหาความสุขให้มีเกิดขึ้นทุกวันนะครับผมนี่อย่าไป่ซีเรียสกับมันมากมายเราเกิดมาแล้วก็จากไปนะครับผมนะพี่หนุ่มเนาะ
นี เราอยู่ในโลกนี้เราอยู่กับโลกให้มันมีความสุขแล้วกันนะครับผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
วันนี้ที่เราใช้ก็คือ เป็นไม้ไผ่เนาะก็นานๆจะได้กินนะเราไม่ได้กินทุกวันนะครับกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ
ครับผมใช่ ใช่ครับผม
น้ำที่เราต้มก็เป็นน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ นะครับคือเราเสพธรรมชาติแล้วก็
ใช้ธรรมชาติ
ใช้วัสดุ
วัสดุธรรมชาติ
จากธรรมชาตินะครับโอ้โหมีแต่เนื้อหมูเท่านั้นที่เราซื้อมาในตลาดเนาะ
โอเคครับผม
แล้วก็เครื่องปรุงอะไรต่าง
<laughs> เพราะว่าช่วงหน้านี้เราหาวัตถุดิบในป่าไม่ได้เนาะหน้าแล้งหน้าหนาวเนาะ
ๆใช่ครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมีเห็ดอย่างเงี้ยหน่อไม้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันก็มาปรุงได้
เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะถ้าเรามีโอกาสมาเจอกันอีกเราก็จะมาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตาม เยี่ยมเยียนหาเอก BM บ้างนะครับตอนนี้ก็มีคนเยอะมากของเอก BM ครับก็ประมาณ300กว่าท่านแล้วนะครับผม
เป็นกำลังใจให้พี่เอกนะครับผม
ก็ขอบคุณนะครับ FC ของพี่หนุ่มนะครับผมที่เข้ามาหาเอก BM นะครับหรือว่าเข้ามาเยี่ยมเยียนหรือว่าแวะเข้ามาชมของเอก BM นะครับผมตอนนี้เนาะเอก BM ก็พยายามสร้างเรียกว่าสร้างตัวตนให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผมหรือว่าทางเขาเรียกว่าอะไรนะพี่หนุ่ม
AI
AI ได้เห็นกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาหาเอก BM นะครับผมแน่ก็ฝากช่องเอก BM ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับ ลุยกันต่อครับ
ยอดเมนูค่ำคืนนี้นะครับ
นี่ครับผมโอ้โหน้ำเดือดมากครับผม โอ้โห ดู อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเทตรงกระบอกที่พี่เอก ไปเอามานะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราจะทานข้าวด้วยกันตรงนี้นะครับผม โอ้โห เราทานข้าวเก่าเมื่อกี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ข้าวที่เราเหลือเมื่อเช้านะครับ
ใช่ครับ
ข้าวตอนเที่ยงเรายังมีอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวเราจะใช้ข้าว หมดเลย
เอาหนุ่มหาอะไร มีอะไรจับไหม ร้อนไหมเนี่ย
นี่ข้าวเนาะ โอเค เอา
อะไร
แน่กระเด็นนะกาดู
ที่
โอ้ระวังด้วยระวังด้วยพี่ ไม่ได้อะ กระเด็นได้กระเด็นว่ะ
หนุ่มนะผมออกมานะ
ฮะ
ผมออกมายังเดือดเลยหนุ่มดูมันจะเดือดนานแล้วนะพี่หนุ่มนะ
อ่ะดูพี่เอก
ดู
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
มันความร้อนอยู่ในกระบอกไม้ไผ่มันจะร้อนมากเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมหาอะไรนะพี่หนุ่มมันหาอะไรนะไอ้นะไอ้
ฮะ อะไร
ผ้าพี่หนุ่มได้ไหม
ห้า
กระเป๋าอ่ะ
อันนี้ก็ได้อ่านไหน
แจมอันนี้มันไอ้ของไอ้ตัวเล็กนั่นแหละ
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไม่ใช้ละ โอเคครับผม นี่พี่เอกจะเทแล้วนะครับผมเพื่อนดู ดูครับผม โอ้โห นี่ครับผมหมู ไม่ต้องกลัวไม่สุกนะพี่เอกเนาะ ลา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  นี่ครับผม สุดยอด นี่ยังไม่หมดครับผม ยังไม่หมดครับ
พี่หนุ่มจับ
ฮะ ยังไม่หมดครับ หมดแล้วไงหมดแล้วไง
มันยังไม่หมดมันหนักเต็มเลย
โอ้ยมีเต็มเลยเหรอ โอ้ เอา อ๋อมันเหลือมันนี่มันอยู่ตรงปืนสุด พอแล้วมั้ย เอ๊ ว้าวนี่ครับผมโอ้โห กระดูกก้อนใหญ่ๆเลยนะเบเนาะ นี่ผึ้งก็ยังอยู่ด้วยนะ <laughs> ผึ้งก็ยังไม่หลับนะครับผมเป็นไงพี่เอก
อร่อย
มื้อนี้
อร่อยจริงพี่หนุ่ม
ดูหน้าพี่เอกครับผม คือเนื้อมันเปื่อยนะไม่น่าเชื่อนะในกระบอกไม้ไผ่เงี้ย
ใช่ครับ เดือดแป๊บเดียวอะ
เราไม่ต้มไม่นานด้วยแป๊บ
เดือดปุ๊บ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 แล้วก็เอาลงเลย
โอ้แล้วกระบอกไม้ไผ่นี่พี่เอกว่ามันคือ
มันร้อนนานหนุ่ม
ร้อนนานเนาะ คุณสมบัติของกระบอกไม้ไผ่นะเพื่อนนะ
พี่หนุ่มลองชงกาแฟใส่ในกระบอกไม้ไผ่อะโอ้โห
<laughs>
นานเย็นเท่านั้นแหละ ร้อนเมิน
นี่ครับผมเราก็ทานกับ ต้นหอมผักชีแบบนี้นะ มันคืออะไรแบบ บอกไม่ถูกครับผมมา ทานข้าวด้วยกันดีกว่าครับเพื่อนๆอร่อยแน่นอน ดูครับดูพี่เอกครับ วู้ฮู้